สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับกลุ่มโซนเคียงภู ประกอบด้วย สกรระดับอำเภอหนองนาคำ สกรระดับอำเภอเวียงเก่า สกรระดับอำเภอภูเวียง สกรระดับอำเภอภูผาม่าน สกรระดับอำเภอสีชมพู และสกรระดับอำเภอชุมแพ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอชุมแพ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ 1. กิจกรรมปฐมนิเทศ เตรียมความพร้อมนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา 2. โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ รายวิชาสุขศึกษา พละศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. โครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านกีฬา 4. โครงการอบรมเพื่อสร้างความเข้าใจ ส่งเสริม และให้ความรู้ประชาธิปไตย และ 4. โครงการพัฒนาความรู้ ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์เบื้องต้น สกรระดับอำเภอหนองนาคำ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกรระดับอำเภอภูผาม่าน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมให้ความรู้ด้านกีฬาเพื่อสุขภาพ 2. โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ NNET ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภอหนองนาคำ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการแปรรูปอาหารปลา หลักสูตรการทำอาหารขนม หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรระดับอำเภอชุมแพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับชุมชน ดังนี้ 1. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เช่น กิจกรรมฝึกสมองประลองท้าอ่าน แนะนำหนังสือน่าอ่าน และแนะนำห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ 2. จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ งานตามนโยบาย สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู มีการดำเนินงานดังนี้ 1. ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ ไหว้พระ เพื่อปลูกจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทั้ง 6 อำเภอ 2. ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรม คืนสู่เหย้าชาวสกรขอนแก่น และทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น 3. ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดและนักศึกษา เข้าร่วมโครงการมหกรรมการแข่งขันกีฬา สกรขอนแก่นเกม ครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สนามกีฬา โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น งานภาคีเครือข่าย สกรระดับอำเภอเวียงเก่า จัดกิจกรรมดังนี้ 1. มอบของสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ เทศบาลตำบลในเมือง 2. ร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดทอเสื่อกก งานประเพณี งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ ย้อนรอยไดโนเสาร์ เที่ยวเวียงเก่า หุบเขา 130 ล้านปี วิถีคนในภู สกรระดับอำเภอภูผาม่าน จัดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมการบริจาคโลหิตอำเภอภูผาม่าน ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสกรระดับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอภูผาม่าน งานนิเทศและติดตาม สกรระดับอำเภอ กลุ่มโซนเคียงภู ประชุมประจำเดือนบุคลากรในสังกัด ครั้งที่ 1/2568 เพื่อติดตาม มอบหมายภารกิจงาน และมอบเกียรติบัตรผู้ประพฤติตนและสมควรได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติตามหลักคุณธรรม 5 ประการ งานพัฒนาบุคลากร สกรระดับอำเภอ กลุ่มโซนเคียงภู มีการพัฒนาบุคลากรดังนี้ 1. โครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักที่ 2 สร้างผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ กิจกรรมรองที่ 2 อบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ รุ่นที่ 3 ณ โรงแรมเจริญธานี จังหวัดขอนแก่น 2. โครงการเสริมสร้างพัฒนาครู เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการปฏิบัติงาน ครูสกรขอนแก่น เพื่อปวงชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ สกรระดับอำเภอเมืองขอนแก่น 3. กิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ ครูสกรขอนแก่น ครูเพื่อปวงชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 4. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างข้อสอบ และบรรณาธิการข้อสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รายวิชาเลือกเสรี และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น 5. โครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน สร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เข้าร่วมการแข่ง ข่งขันสกรร้อยแก่นสารสินเกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ศึกษาดูงานการขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ สำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานสกรประจำจังหวัดนครพนม สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย ขอบคุณค่ะ